Everything right now I'm on the outside.
เอาละฮะผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ก็อยู่กับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟ BedWar นะครับผม เป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็มินิเกมของต่างประเทศนะมินิเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ส่วน BedWar นะครับจะอยู่ทางนี้เลยนะครับผมนะโอเค ก็ไม่ใช่เซิร์ฟไทยเรานะเซิร์ฟของฝรั่งโอ้โหเต็มแล้วครับ
Surprise, motherfucker.
นอ เดี๋ยวทำไมเข้าไม่ได้ อ๋อลืม login นึกว่าเต็มแล้ว ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ทับ L O G I N ต่อตามด้วยรหัสนะครับผม ปั๊บ เนี่ย เข้าไปครับจังหวะนี้ อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ นอก็ ลองไปเล่นดูครับ ตัวนี้ครับ ปึ๊บ แน่ โอเคครับ ก็สวยมากนะครับเซิร์ฟนี้ นอ ก็มันจะเลือกสีให้เองนะครับเลือกได้ปะโอ้เลือกได้ ผมชอบสีแดงกับสีน้ำเงินผมก็ขอเป็นสีแดงแล้วกัน โอเคนี่ครับก็จะเป็น ที่รอเล่นนะครับผม โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Like นะครับแล้วกด Share นะครับที่สำคัญนะครับกดติดตามด้วยนะครับผมไปแล้ว